สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้น้องละพร
อย่าใส่หน้ายายนะ
วันนี้น้องละพรมา เปิดซิงอ่างสระผมใหม่ที่บ้านนะคะ
อุ่นไหม อุ่นไหม
เพราะว่า น้องละพรต้องสระผมที่บ้าน เพราะว่าโควิดเข้า เป็นยังไงบ้างคะน้องละพร
สบายไหมคะ
สบายไหมคะ สบายไหมคะคุณ
ดังหน่อย
หลับ รู้สึกยังไงคะคุณ
จะเป็นหมาป่า
หมาป่าอะไรล่ะ อ๋อเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าที่เตียงสระผมของน้องละพรสีแดงนะคะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะช่างสระผมมือหนึ่งของเรานะคะ
เอ้ยอย่าเอาหน้านะ
<laughs> ต้องใส่เสื้อแดงสระผมด้วย
เอาหน้านะ หน้านะ
น้ำเป็นยังไงคะ น้ำอุ่นหรือเย็นคะ คุณละพร
มีทั้งอุ่นมีทั้งเย็น
น้ำอะไรคะ น้ำอะไรคะคุณละพรน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นคะ
อุ่นมีทั้งเย็นน้ำอุ่นคือตากแดดอยู่
น้ำตากแดดมา นี่ค่ะ น้ำตากแดดมานะคะ
อุ่นตากแดดไว้เป็น น้ำตากแดดเลยเป็นน้ำอุ่น
น้ำตากแดดสบายไหมคะ
น้ำตากแดดเลยเป็นน้ำอุ่น
ถ้าสบายทำมือโอเคหน่อยค่ะคุณละพร
โอ้
ค่ะ
โอเคค่ะ
ยช่างจะตาย
ช่างร้อนเหงื่อแตกแล้วค่ะ
ช่างปวด อะไรนะอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ช่างจะตาย
ชอบไหมคะคุณละพร
ชอบจ้ะ
ชอบค่ะ
ช่างจะตายละ
ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาสระผมเองที่บ้านนะคะ
เออ
ช่วงนี้เราต้อง
เอาผ้ามาเช็ดหน่อยอย่าเพิ่งค่ะเอาเช็ดผ้าก่อน
อยู่บ้าน 14 วันกันนะคะ
อย่าเพิ่งเอาหาผ้ามาโอ้ยผ้านะหาผืนเล็กๆมาหน่อย
นี่ไงผ้าผืนเลย
นะคะ อาบก็ไปอาบข้างบนตัวเนาะ
เดี๋ยวเรา อาบน้ำสระว่ายน้ำเดี๋ยวจะมีช็อตสระว่ายน้ำเราอีกนะคะ คุณละพรชอบไหมคะ
อ่ะ
ชอบค่ะ
ดึงผ้าออกดึงผ้าออกดึงผ้าออก โอ
บ๊ายบาย้ค่ะ
ย
แล้วเราจะไปไดร์ผมกันต่อ
โอ้ยโอ้ย
บ๊ายบาย
เสียตรงนี้แหละ
เอาละค่ะลงเองได้ขึ้นเองได้ค่ะ เป็นเตียงที่เด็กๆก็ชอบนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดไว้ข้างบ้านเลยใหม่ซิงพลาสติกยังไม่แกะนะคะ ชอบมากค่ะ อันนี้เราซื้อมาจากร้านโบบิวตี้นะคะ ไปเอามาสดๆร้อนๆแล้วก็สระกันเลย